สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันในหน่วยวันแม่แห่งชาตินะคะ ซึ่งวันนี้แบบฝึกทักษะวันแม่แห่งชาติในวันจันทร์นะคะ จะให้เด็กๆระบายสีในวงกลมที่เป็นดอกมะลิสัญลักษณ์วันแม่นั่นเองนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูดอกไม้แต่ละชนิดนะคะว่ามีดอกอะไรนะคะที่เป็นดอกมะลิที่เราควรจะวงกลมกันนะคะ เด็กๆ ดูภาพแรกนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นดอกอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพแรกเป็นดอกมะลินั่นเอง ภาพที่2นะคะ เป็นดอกพุทธรักษานะคะ ภาพที่3นะคะ เป็นดอกทานตะวัน เก่งมากค่ะ ภาพที่4นะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ ภาพที่5เป็นดอกมะลิเก่งมากค่ะ ภาพที่6ก็เป็นดอกมะลิเก่งมากเลย ภาพที่7นะคะ เป็นดอกมะลิเก่งมากค่ะ ภาพที่8นะคะ เป็นดอกดาวเรืองเก่งมากเลย และภาพสุดท้ายภาพที่9นะคะ เป็นดอกมะลินั่นเองนะคะ เด็กๆ ในคำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆทำไมนะคะ ระบายสีในวงกลมที่เป็นดอกมะลิใช่ไหมคะ ที่เป็นสัญลักษณ์วันแม่ภาพแรกเป็นดอกมะลิเราก็จะวงกลมก่อนก็ได้ แล้วเราก็เอาอีกสีหนึ่งระบายสีนะคะ เด็กๆ แบบนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามเข้าไป แบบนี้ก็ได้ค่ะ ระบายเฉพาะรูปที่เป็นดอกมะลิเท่านั้นนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์วันแม่นะคะ ดอกมะลิภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะ เด็กๆ ใช่แล้วค่ะ จัสมินนั่นเองนะคะ ดอกมะลิแบบนี้ค่ะเด็กๆ ส่วนข้ออื่นๆเด็กๆลองทำเองนะคะ แล้วอย่าลืมส่งคลิปหรือว่ารูปภาพแบบฝึกที่เด็กๆทำเสร็จแล้วมาให้ครูโมดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูของวันอังคารนะคะ ในหน่วยวันแม่แห่งชาตินะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ วงกลมล้อมรอบรูปภาพที่สัมพันธ์กับคำข้างหน้านะคะ อันนี้เด็กๆอาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่อ่านคำข้างหน้าให้เด็กๆฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ1นะคะคำว่าดอกมะลินะคะ มาดูรูปภาพ3ช่องสิคะ ช่องไหนที่คือดอกมะลินั่นเอง ช่องที่1อันนี้ดอกอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ดอกบัวนั่นเอง ภาพที่2อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ดอกเข็มนะคะ ภาพที่3เป็นดอกมะลิ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ2นะคะ ใช่แล้ว เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟังนะคะ การกอดนั่นเอง ดูซิ3ภาพ ภาพไหนเรียกว่าการกอดนะคะ ต่อไปข้อ3นะคะ หัวใจเด็กๆดูซิอันไหนคือหัวใจนั่นเอง ข้อ4นะคะ แม่นะคะ ไหนภาพไหนคือแม่นะ ภาพที่5ข้อที่5นะคะ อุ้มลูกนะคะ ภาพไหนคืออุ้มลูกนะ เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบข้อนั้นนะคะ เดี๋ยวเรา จะมาดูข้อแรกนะคะคุณโมจะยกตัวอย่างให้นะคะ ข้อ1ดอกมะลิค่ะ ใช่แล้วค่ะ ภาพสุดท้ายใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบเลย หรือใครจะใช้การระบายสีก็ได้นะคะ ส่วนข้อต่อไปเด็กๆก็ลองทำเองนะคะ ข้อ2การกอดภาพไหนนะ ข้อ3หัวใจภาพไหนนะ ข้อ4แม่คนไหนนะ และข้อ5อุ้มลูก ท่าไหนนะที่เรียกว่าอุ้มลูกนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูของวันพุธกันต่อดีกว่าค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆเรามาดูแบบฝึกทักษะหน่วยวันแม่แห่งชาติของวันพุธกันนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะลากเส้นตามรอยปะนะคะ และระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆไม่ยากเลยค่ะ รูปภาพที่เป็นรอยปะนี่คือรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ดอกมะลิจัสมินนั่นเอง เด็กๆก็วาดตามรอยปะเลยนะคะ แล้วใครอยากจะวาด ขอโทษค่ะ ใครอยากจะระบายสีก็ได้นะคะ มีส่วนที่เป็นใบ มีก้านดอกของดอกมะลิสามารถระบายได้นะคะ แล้วอย่าลืมเขียนคำว่าดอกมะลิด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณโมไม่ทำให้ดูนะ ให้เด็กๆลองไปทำเองนะคะ แล้วอย่าลืมส่งคลิปหรือว่ารูปภาพมาให้คุณโมดูด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูของวันพฤหัสกันดีกว่าค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูแบบฝึกทักษะหน่วยวันแม่แห่งชาติของวันพฤหัสบดีกันนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่รูปภาพแม่ลูกที่สัมพันธ์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่องแรกทางด้าน ซ้ายมือกันนะคะ เป็นรูปอะไรคะ แม่ไก่ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้อะไรคะ แม่หมูใช่ไหมคะ อันนี้แม่อะไรลูก แม่ แกะใช่ไหมคะ ใช่แล้ว ต่อไปนะคะ แม่วัวแล้วก็คุณแม่นะคะ เรามาดูทางด้านขวามือกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปวัว รูปเด็ก รูปลูกหมู รูปลูกเจี๊ยบหรือว่าลูกไก่นะคะ และลูกแกะนั่นเองอ้าวเด็กๆก็โยงเส้นเลย แม่กับลูกที่สัมพันธ์กัน ข้อแรกนะคะ เดี๋ยวคุณโมยกตัวอย่างให้ดูนะ ใช่แล้วแม่ไก่ก็ต้อง โยงไปหาลูกไก่นั่นเองนะคะ ส่วนข้ออื่นเด็กๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็อาจจะระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่าลืมส่งคลิปหรือรูปภาพสวยๆ ตอนเด็กๆทำเสร็จแล้วมาฝากครูโม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูของวันศุกร์กันต่อดีกว่าค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูแบบฝึกทักษะหน่วยวันแม่แห่งชาติของวันศุกร์กันนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นโค้งแบบหงายนะคะ จากขวาไปซ้ายนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ลูกศรนะคะ ซึ่งครูโมจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 นะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ ซึ่ง 3 ข้อแรกนะคะครูโมจะมีรอยปะให้เด็กๆแล้ว ส่วน 3 ข้อสุดท้ายนะคะ จะให้เด็กๆลอง โค้งเองนะคะ เราลองฝึกโค้งตามรอยปะกันก่อนนะคะ จากขวาไปซ้ายนะคะ จับกระดาษด้วยนะคะเด็กๆ กระดาษอาจจะขยับนะคะ ตอนที่เราทำแบบฝึกอยู่นะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว ส่วนข้ออื่นเด็กๆลองทำเองนะคะส่วนข้อ 4 นะคะ แบบไม่มีเส้นปะนะคะ เอาโค้งค่ะ จากขวาไปซ้ายนะคะ โค้งค่ะ โค้งค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอาจจะระบายสีรูปภาพแต่ละภาพด้วยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งรูปหรือว่าคลิปวิดีโอนะคะ น่ารักน่ารักมาให้ครูโมดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จบกิจกรรมแบบฝึกทักษะหน่วยวันแม่แห่งชาติเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ